ทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับช่องน้องทับทิมนั่นเองนะคะ และวันนี้นะคะเราก็จะมา รูปกันปากกากันเลยนะคะ ปากกาที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นปากกาแบบนี้นะคะ จะเป็นปากกาหัวสองด้ามเนาะไอตอนแรกอะทุกคนปากกาอันนี้เราก็คิดว่าจะใช้ได้แต่โทรศัพท์ใช่ไหม เราก็เลยคิดว่าถ้าใช้กับโทรศัพท์ได้อะแล้วเราจะสามารถใช้กับอย่างอื่นได้อะไรเราก็เลยเอาที่วาดรูปของเราเนี่ยค่ะทุกคนกระดานวาดรูปของเราอันนี้นะคะ มาวาดนะเพราะว่าปากกามันหายพอดีนะคะ ก็เลยจะวาดรูปนะคะ เดี๋ยวหาปากกาด้ามหนึ่งก่อน เอ้ยเปิดไม่ได้ ด้านนี้นะคะทุกคน ด้านนี้นะคะที่เป็นแบบนี้นะคะ เราจะใช้สำหรับโทรศัพท์ค่ะ ด้านนี้นะคะ ก็จะใช้กับโทรศัพท์ แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ย ด้านนี้นะคะ ด้านที่ทุกคนเห็นนะคะ จะใช้กับ iPad ของจะใช้กับกระดานวาดรูปของเรานะคะ ด้านนี้นะคะ เราจะใช้สำหรับปากกาวาดรูปนะคะ มานะคะ มาวาดเพื่อนมาเขียนชื่อเพื่อนกันเลยค่ะ จะเขียนเป็น เพื่อนที่เราคิดว่าเรียบร้อยที่สุดนะคะ แล้วก็ ไม่ค่อยคุยกับเพื่อนเท่าไหร่นะ เขาชื่อแบบ ถ้าไม่เห็นหน้าก็ขอโทษด้วยนะคะ น่าจะไม่เห็นนะคะ มือน่าจะบังก่อน
โอ้ย
นะคะทุกคนนะคะ เพื่อนคนนี้นะคะ ชื่อว่าของขวัญนะคะ เขาจะไม่ค่อยคุยกับใครนะคะ ก็เลยจะเขียนเป็นเพื่อนคนนี้นะคะ ไม่ค่อยคุยกับใครเลยเนาะ นี่นะคะของขวัญนะคะ
อะไรลูกถึงไหนแล้วของพี่มุกอ่ะ
บ๊ายบาย ใครอยากให้เราเขียนชื่ออะไรอีกก็เมนมานะคะแล้วจะเขียนใส่กระดานนี้นะ จะไม่เขียนใส่ไอบิดเพนแล้ว บ๊ายบาย